สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ มา เดี๋ยวลองดู <coughs> ตรงนี้ นะครับ พ่อเกษม ใครเข้ามาแล้วก็พูดคุยได้นะครับ เรียนเชิญทุกคนเรียนเชิญมาเลยมาเลย นะฮะสวัสดีครับสวัสดี โอ้โหสวยนะเนี่ย เดี๋ยวรอคนเข้ามากัน นะครับเผื่อแบบว่าใคร อยากดูอะไรอยากได้อะไรอยากชมอะไร เดี๋ยวว่ากันครับทุกคน สบายสบายนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง มาเลยมา ยินดีต้อนรับครับ ใครอยากได้หลวงพ่ออะไรบอกนะนี่ก็มี พ่อคูณ อันนี้พ่อคูณบ้านไร่นะครับ รับเสด็จปี36บล็อกออแตก ทองแดง รับเสด็จปี36ทองแดงสวยฮะองค์นี้ เพื่อนๆว้าว นี่ฮะ เห็นไหมออแตกด้วยนะครับบล็อกนิยมเลย แบบนี้นิยมเลยเพื่อนๆนะครับก็ลองดู ไว้ครับใครเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายได้นะฮะเดี๋ยวเราจะ ดำเนินในการไลฟ์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย4 ทุ่มทุกคน4 ทุ่มกว่า วันนี้ผมมาดึกนิดนึงนะครับ4 ทุ่ม น่าจะกำลังดีมั้งนะครับ น่าจะกำลังดีนะลองดูนะครับ ใครชอบรุ่นไหนรายการอะไรว่ากันนะครับเพื่อนๆมา รับเสด็จ ดูดิสวยดีนะ ด้านหลังลุ้งแบบนี้เลย นะครับ เดิมๆเดิมๆเลี่ยมพร้อม ขึ้นคอได้เลย นะฮะองค์นี้ขึ้นคอได้เลย สวยไหม นะครับเพื่อนๆ อ่ะใครยังไม่นอนเพื่อนๆนะครับเวลานี้เข้ามาพูดคุยได้ นะครับ สอบถามได้มา อยากดูอะไรอยากชมอะไรว่ากันนะครับ อันนี้ก็สวยนะปู่หยอด แก้วเจริญนะครับหลวงปู่หยอดแก้วเจริญหรือเรียกง่ายๆว่า สบายทอง นี่สบายทอง นี่ เห็นไหมฮะ นะครับนี่คือศูนย์รวมพระเครื่องเพื่อนๆไลฟ์สด ไปไหม สวยดิ นี่ครับ สวยเลยนะ สบายทอง สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆฮะ FC ทุกคน ด้านหลังออกลุ้งเหมือนกัน เห็นไหมฮะ ออกลุ้งเลย นี่ ลองดูลองดู ชื่นชอบองค์ไหนรายการอะไรบอกได้เลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราพาลุย หรือใครอยากประมูล ยินดีนะครับยินดี เดี๋ยวเปิดให้เล่น <coughs> เดี๋ยวตอนนี้ขอจิบน้ำก่อน ผมไอแล้ว นี่ พ่อคงวัดวังสับพรส ปี 2525 ทองแดง สวยๆเลยนะเพื่อนๆ สวยๆเลยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ว้าว สายเหนียวฮะอันนี้สายเหนียว สายเหนียวเลยนะฮะ ถ้ามีคนเยอะๆนะใครสนใจรายการไหนนี่เดี๋ยวผมเปิดประมูลให้ เพื่อนๆเขาจะได้ร่วมสนุกกัน นี่ครับ จะได้ร่วมสนุกกัน <coughs> นี่สวยไหม สายเหนียวสายเหนียว ใครชื่นชอบอะไรหลวงพ่ออะไรเข้ามาสอบถามได้นะจ๊ะ สอบถามได้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ทุกรุ่นทุกรายการประกันแท้ทั้งหมด <coughs> ผมนี่ไอก็เริ่มดีแล้วนะ ไอตอนแรกแบบไอแห้งๆเลยมั้ยเหมือนไปโดนฝุ่นมาทุกคน นะครับก็ไม่สบายอ่ะพูดง่ายๆ ตอนนี้ก็ดีขึ้น นะฮะดีขึ้น สวัสดีครับสวัสดีครับหรือใครชอบอันนี้ก็มีนะ นี่ปู่เอี่ยม นี่ปู่เอี่ยมปู่เอี่ยม ปู่เอี่ยมก็สวยนะครับ ปู่เอี่ยมโคนอน กระไหลทองลงยาแดงยาน้ำเงินนะครับปี14กระไหลทองลงยาแดงยาน้ำเงินปี14เพื่อนๆนี่ฮะปี14จมูกสวยผิวดี นะครับนี่ดูสภาพ สภาพเต็มฟอร์ม นะครับสภาพแบบว่าเต็มฟอร์มเลยนะเพื่อนๆ สวยมากๆนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนองค์นี้นะครับหลวงปู่เอี่ยมโคนอนปี14พิธีดีด้วย นะครับพิธีดีด้วยได้ลงยาด้วย ดูสิ ดูจมูกจเมิกนะเพื่อนๆนะ สวยนะครับพระแบบว่าองค์ประกอบครบเลยอ่ะ นี่องค์ประกอบครบเลย นี่จ้ะ ลองดูนะครับสวัสดีครับสวัสดีทักทายใครเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายได้นะเพื่อนๆ <coughs> ใครเข้ามาแล้วพูดคุยทักทายได้นะครับ พูดคุยได้ทักทายได้ยินดีต้อนรับทุกคน ทุกรุ่นทุกรายการนะครับสอบถามได้ สอบถามได้ ใครหาหลวงพ่ออะไรอยู่มานะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปเรื่อยๆชมไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ ฮัลโหล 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 นอนกันแล้วเหรอ นี่ครับ ใครยังไม่นอนเข้ามาได้เลย อันนี้พ่อแดง พ่อแดงก็สวยนะ ปี16นะครับ นี่พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ พระป่าเจ็ดหางกระรอก โอ้ องค์นี้ไม่ธรรมดา เห็นผิวไหมฮะ ผิวสวย นี่ผิวดีเลยนะทุกคน นี่ครับ ดูดิ ดูฟอร์ม องค์นี้เจ็ดหางกระรอกด้วยนะ ได้บล็อกนิยม บล็อกนิยมนะครับ นี่บล็อกนิยม เห็นเลข7ไหมฮะ เลข7นี่บล็อกนิยม สวยๆเลยนะฮะ พระป่าเจ็ดหางกระรอกปี16นะครับสำหรับรายการนี้เพื่อนๆรายการนี้ นี่ครับสวยมาก ลองดูครับ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายนะครับ ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวยๆอันนี้หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะฮะหลวงพ่อแดง เพื่อนๆอยากดูอะไรบอกแล้วกันนะครับ พ่อเต๋ไหม เผื่อทุกคนหาอยู่อะไรเงี้ยนะครับพ่อเต๋วัด สามงาม หรือพ่อเต๋คงทอง นะครับ วัดนี้ดัง นี่ อันนี้ก็สวยทุกคน นี่จ้ะ ลองดูลองชมไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ทองแดงทองแดง นี่ทองแดง สวยๆเลยนะครับเผื่อใครมา สำหรับสายนครปฐม มาลุยกัน นี่ครับ สวยไหม โอ้โห สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนนะครับ นี่อันนี้ปี18องค์นี้ปี18ครับเพื่อนๆดูดิ ดูง่ายนะ นี่ดูตัวตัดนะครับตัวตัดเป็นลักษณะแบบนี้ ดูง่ายครับอย่างนี้แท้เลยละเพื่อนๆนะครับ เห็นไหม เห็นฟันตัดไหมครับเป็นแบบหยาบเนี่ยเราซื้อไปดูได้แต่ละยุค นะ18แบบนี้ พอเราเข้าใจฟันตัดเรารู้เลย นะครับบอกถึงยุคอ่ะเอาง่ายๆนะครับมันบอกถึงยุคเลยเพื่อนๆ18เดี๋ยวเราไปดู25ไม่รู้ดิผมชอบดู แบบตัวตัดดูเหรียญดูอะไรเงี้ยนะครับมัน บอกได้อะไรได้ เห็นไหม แป๊บนะ ตัดหยาบเนี่ยสวย เผื่อใครชอบ <coughs> ดูดิ ตัวตัดโอ้โหอันนี้ดูง่ายเลยนะฮะ ใครเข้ามาฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเดี๋ยวให้ดูทีละรายการนะพระมีมันเยอะ ชั่วโมงนี้ด้วยนะครับ ใครยังไม่นอนก็แวะมาคุยเล่นได้นะครับ <laughs> แวะมาคุยเล่นกับผมได้เลยนะครับยินดีต้อนรับ <coughs> ไอเฉย <coughs> เดี๋ยวผมจิบน้ำนิดนึงนะครับเพื่อนๆรอสักครู่ องค์นี้พญาเต่าเรือน เฮงแสนเฮงนะครับ ปี39นวะนี่เฮงแสนเฮงปี39นวะทุกคน ดูสิ ด้านหลังออกลุกๆ นะครับน่าเก็บน่าเล่นนะรุ่นนี้นะครับแล้วเป็นบล็อกนิยมหน้ายิ้มด้วย เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนดูหน้ายิ้มได้ไหมหน้าเขาจะยิ้มอย่างนี้นิยมนะครับ ดูฮะสวย นะครับไม่ต้องแบบว่า around the world ซื้อได้ลุยได้ครับรุ่นพวกนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะใครชื่นชอบ สามารถสอบถามได้นะครับทุกรุ่นทุกรายการผมประกันแท้หมด นี่ สวย นะครับเพจเรานี่ สุดยอดอะนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวตัดปี39ตัวตัดก็จะเป็นแบบนี้ละ เห็นไหม ตัดฉีก นะครับผมชอบดูนะตัวตัด แต่ละยุคแต่ละปีอะไรเงี้ยนะครับมันทำให้เรา <coughs> เก่ง ไม่ใช่หรอกมันทำให้เราเก่งขึ้นให้เราดูเป็นอะไรเงี้ย ทุกคน นี่สวยๆเลย ผมมีทองแดงอีกองค์นะทองแดงที่ลงคลิปไปนะครับ เป็นบล็อกนิยมหมดเลยตอนนี้นะฮะแล้วตอกโค้ดด้วย ทองแดงอยู่ไหนนะ ทองแดงทองแดง เดี๋ยวผมหาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ผมมีทองแดงด้วยอีกหนึ่งองค์ ไปไหนวะ อ่ะเจอละ สวัสดีสวีดัตเนี่ยทองแดง นี่แดงแป๊ดเป็นแกงพะแนงเลยเนี่ย นะครับแดงหน้าแดงหลังเลยนะ อันนี้แดงหน้าแดงหลังเลยนะ สวยครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนะฮะเพื่อนๆ เห็นไหม สวยดีครับ นี่ ชัดเจนเลย เห็นไหมครับหน้ายิ้มจมูกดี นิ้วติดชัดทั้งสองข้าง นิ้วติดชัดสองข้างเลย ขาเต่าคมๆนี่ฮะโอ้โห ใครอยากได้ไปบูชาองค์นี้ผมแนะนำเลยสวย นะครับ เต็มฟอร์มเต็มสูบอะเอาพูดง่ายๆ <coughs> 100% ให้ 98% แล้วกันนะครับความสวย ไม่ดำนะสภาพดี <coughs> คอแห้งมากเลยแป๊บนึงนะ <coughs> ใครอยากดูอยากชมอะไรเข้ามาได้เลยนะครับ <coughs> เจ็บคอด้วยแหละ นะฮะเพื่อนๆอ่ะนี่ก็พ่อเต๋ นี่น่าเล่น องค์นี้นี่ที่วางอยู่นี่เพื่อนๆพ่อเต๋แปะยิ้มนี่ครับปี19นี่ นะครับปี19องค์นี้เป็นเนื้อทองแดง องค์นี้ทองแดงครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลย น่าใช้ครับองค์นี้ เห็นไหมฮะ อ่ะใครเห็นพิมพ์เห็นให้หน่อย ใครยังอยู่ฝากกด9ด้วยนะครับเพื่อนๆทักทายกันได้นะใครเข้ามาแล้วก็แวะมาก่อน แวะมาก่อนแวะมาก่อน นิดหนึ่งก็ยังดี นะฮะ เห็นไหม อ่ะใครเห็นบ้าง บางคนบอกว่าไม่เห็น <laughs> ใช่ไหม <coughs> เดี๋ยวหยิบให้ดูนะ เดี๋ยวหยิบให้ดูเสียงผมไม่ค่อยเริ่มดีแล้วล่ะนะครับต้องรออีกสักนิดนึง นะครับสวยไหมฮะเพื่อนๆ สวยไหมครับ ดูสิดูสิ แปะยิ้มแปะยิ้มปี19โอ้โห สวยไหม อ่ะใครยังอยู่กับผมบ้างเพื่อนๆเดี๋ยว เข้ามาก่อนเร็ว ใครยังอยู่ใครยังอยู่บ้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะ อ๋อกดไม่ได้อันเนี้ย นี่แล้วก็มีอันนี้ เต่า อันนี้เต่าหล่อสุขใจ นะครับเต่าหล่อสุขใจเนื้อนวะ นี่องค์นี้นะ ถ้าหางกระดกนี่เรียบร้อยครับ ถ้ากระดกกระดกนี่เรียบร้อยเลยนะบอกให้ <coughs> ดูโค้ดเนี่ย ดูตัวหนังสือ เก๋ดีนะไอตัวพวกเนี้ยนะแต่มันก็ดูรู้ครับถ้าเราดูทุกวันนะ ดูรู้หมด สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะ นี่สวย เห็นไหมฮะ อ่ะมีให้อยู่บ้าง มีไหมจ๊ะ ฮัลโหล เอ หรือว่า <laughs> นะครับอ่ะสอบถามได้นะครับทุกรุ่นทุกรายการนะเพื่อนๆสอบถามได้เลยนะครับประกันแท้ทั้งหมดครับนี่เราพูดแบบว่าชัดเจนเลย นี่เราพูดชัดเจนเลยครับ อยากดูองค์ไหนบอกนะ จะหยิบให้ดู นะครับ ไหลไปเรื่อยๆเพลินๆ อ่ะมีไหมครับ ของใส่คนนอนกันหมดแล้วมั้ง เนาะ นอนกันยังเพื่อนๆ อันนี้เนื้อเงินอันนี้ก็เต่าเนื้อเงิน นะครับ เนื้อเงินเนื้อเงินอันนี้ชื่อรุ่นว่ารวยไม่หยุดรุ่น2นะครับนี่รุ่น1ก็2 30,000อ่ะเพื่อนๆตีไปเลย มีอยู่แล้วครับ ทองแดงก็20,000แล้วอ่ะก็คิดดูดิ23,000 24,000แล้ว นะครับเนื้อเงินก็นู่นอ่ะข้ามอ่ะข้าม30,000 30,000ประมาณนี้30,000 33,000แล้วแต่นะครับแล้วแต่สภาพ นี่ฮะสวยดีนะเนี่ยผมชอบนะของแรเทมแต่ว่าวงเนี้ยไม่ใช่รุ่นหนึ่งนะเพื่อนๆองค์นี้เป็นรุ่นสองนะครับเนื่องจากว่า เขาก็ถอดพิมพ์มาจากรุ่นหนึ่งนี่แหละ ถอดบล็อกถอดพิมพ์มาจากรุ่นหนึ่งเลย แล้วทีเนี้ยผมเห็นว่าหมุนเวียนน้อยผมก็เลย เจอเช่ามานะครับชอบ ตรงนี้นะตรงใต้แขนนะครับจะมีเส้น ให้ดู เอ้ยเลยอ่ะ ประมาณนี้ อ่ะมีใครดูเลยเพิ่มเติมไหมครับ โคตรสวยเลย